มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มเจ้าของร้านอาหารเมาหลับในขับกระบะพุ่งเสยร้านขนส่งพังยับของกระจายเกลื่อน หก กรกฎาคมเกิดเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนบริษัทชาวดอยขนส่ง ริมถนนสิริมงคล ตำบลจองคำ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางด้านร้อยตำรวจเอกปรินวัฒน์ ทิติชัยกุลการ รองสวสภ.เมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ รับแจ้งเหตุไปที่เกิดเหตุ พบรถกระบะสี่ประตูดีแม็กป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนพลิกคว่ำตะแคงอยู่บริเวณ ภายในบริษัทขนส่งชาวดอย และพบรถกระบะของบริษัทชาวดอยขนส่งที่จอดอยู่ ด้านหน้าบริษัทถูกชน ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเสียหายสองคัน พร้อมรถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะคะ เครื่องดื่มน้ำอัดลม แล้วก็สินค้าอื่นๆ ถูกชนกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเลยค่ะ พบผู้บาดเจ็บหนึ่งรายเป็นคนขับกระบะสี่ประตู ทราบชื่อคือนายกสิเดชอายุ สามสิบสาม ปีนะคะ อยู่ในอาการมึนเมา นั่งอยู่บริเวณที่เกิดเหตุได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เบื้องต้นทราบว่า นายกสิเดชนั้นเป็นเจ้าของร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแห่งหนึ่ง แถวถนนนาวาคชสาร ในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ หลังปิดร้านไปนั่งดื่มสังสรรค์ จากนั้นหลังแยกย้ายกันขับรถกลับบ้านตามลำพังในช่วงดึกใกล้รุ่งเช้า เมื่อถึงที่เกิดเหตุเกิดหลับใน รถจึงได้เสียหลักออกนอกทาง พุ่งเข้าไปชนบริษัทชาวดอยขนส่ง ซึ่งมีรถขนส่งสินค้าที่เตรียมไว้จะส่งออกให้กับลูกค้าในวันถัดมา ถูกชนเสียหาย ทางรถกระบะขนส่งแล้วก็สินค้าเสียหายจำนวนมาก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ